สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาต้มปลาร้ากันนะคะ รสแซ่บๆค่ะ เริ่มแรกเราก็ใส่ สับปะรดลูกนึง ใส่หมดเลยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็เป็นใบหม่อน ใส่ลงไปเลย เราล้างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ ปลาร้าเราซื้อมา จากตลาด AC คลองสี่ ปลาร้าร้านนี้จะอร่อยมาก อันนี้ปลาร้า1 กิโล แล้วก็ใส่ลงไปเลย อันนี้เราจะเอาแต่น้ำมัน แล้วก็ใส่กะปิลงไป กะปิเนี่ยค่ะ20 บาท ใส่หมดเลย แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวแท้ อันนี้1ทัพพี 2ทัพพี เอาแค่นี้พอ แล้วก็ใส่ นิดนึง ผงนัว ประมาณนี้ก็พอแล้วก็เอาไปตั้งไฟ เราจะไม่ใส่น้ำไม่ใส่อะไรเลย เราจะเอาแค่นี้เลย เคี่ยวไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราเอามากรองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยนะคะ เราก็เคี่ยวไปเลยค่ะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่ง เนี่ย สับปะรดมันจะทำให้ รสชาติดีเพราะสับปะรด สีจะสวยมาก เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อีกสักพัก เดี๋ยวมากรอง อันนี้นะคะ อันนี้เราก็ยกลงไปกรองก่อนค่ะ ประมาณ1ชั่วโมงเราทิ้งไว้ เดี๋ยวเราเอาไปกรองกันก่อน กรองสัก 3-4 ครั้ง แล้วก็เอามา ตั้งไฟอีกทีหนึ่ง อันนี้นะคะ เรามากรองกันเลยค่ะ
พี่ต้นหญิงทำเงินให้เยอะแยะแกยังไม่เคยให้ตอบแทนแกสักบาทเลย น่าเกลียดนะ แล้วถ้ามึงเนี่ยพี่ แม่ยงบอกว่าแกจะขายพริกไทยพี่นี่มีงานเยอะมากรู้ไหม ใช่ ใช่ แกจะทำพริกไทยขายแกบอกว่าพี่ต้นมีงานมือปากกวินแน่ แล้วพวกห ก็ชอบเย็บชุดไทย ชอบทำสร้าง pattern เย็บขึ้นมาเป็นชุดไทยเข้ากันตับเลยพี่ ใช่ใช่บอกแกอยู่แกภูมิใจอยู่จริงเหรอ อืม อ่า เขาเก่งไง
นี่นะคะ สีสวยมาก รสชาติดีมาก
อ่า
มันเข้มข้นมากเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำ มันจะอยู่ได้นาน ใส่ขวดเก็บไว้อยู่ได้หลายเดือนเลยค่ะ ไม่มีสารกันบูด
อืมสวยเนียนแบบ
อันนี้เราก็กรองสัก 2-3 รอบแล้วก็ เอาไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เราจะกรองจนมันไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีเศษ แล้วก็เอาไปตั้งไฟอีกรอบหนึ่ง ก็ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปตั้งไฟให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้นะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ รอให้เย็นแล้วเราก็เก็บใส่ขวดไว้อยู่ได้นานเลยค่ะ เนี่ยมันแซ่บมากเลย รสชาติดีมาก นัวๆ โอ้ย เรามาตำกันเลยค่ะ มือตำน้องนาค่ะ แซ่บสุดๆ มันเหมือนจะไส้ขาด น้องนามือตำพระการ ใส่พริกขนาดนั้นแน่ใจนะว่ากินได้ คุณ
เฮ้ย เขาก็ปรุงเยอะๆสิ
นี่
หมดใจหมดใจ
ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงนัว อยากนัวมากก็ใส่มากๆค่ะ
ขนาดนี้เลยค่ะ ค่ะให้เจ๊ทำ
น้ำตาลไหม
น้ำทาง
น้ำตาลนิดนึง
เพราะว่าเรา
ไม่กินหวานเราก็ไม่ใส่เยอะ
ตำโหด เราตำโหด
ถ้าคนกินหวานก็ใส่อีกนิดนึง
แล้ว
ใส่มะนาวลงไป มะนาวลูกใหญ่ๆ
พอก่อนใส่มะเขือ
มะเขืออะไรนะเนี่ย เขาเรียกมะเขืออะไร
เขือสีดา
มะเขือเทศเล็ก เอาอันใหญ่ใส่ด้วยอ่ะ นี่อันนี้ด้วย
ใส่ให้ครบเลย อุ้ย
เยอะๆใส่เยอะ
เพราะว่าเราจะตำครั้งเดียวพอ
ๆใช่
มันจะไม่มีครั้งต่อไป
เพราะไส้จะขาดแล้ว
โอ้ยเปรี้ยวเลยเจนี่
เอาพอ
แล้วก็
มะเขือ
ใหญ่ของใหญ่อันนั้น
มะเขือ
บดก่อนนะคะ ให้น้ำมันแตกออกมา ป่งเลย
ตะกี้ยังพูดไทยอยู่เลย
ขอทานโทษนะคะฟงค่ะ
<laughs> ฟงใช่ไหม
ฟงค่ะ แล้วก็
นี่นี่นี่ใส่นี่ด้วย
โอเคเดี๋ยวก็ใส่
ใส่น้ำมะขามนิดนึง
มันคงไม่นิดละ ให้เป็นน้ำ
พอแล้วเปรี้ยว
ให้เป็นน้ำนะคะ น้ำต้องเยิ้ม
เยิ้มๆมะเขือ มะเขืออ่อนๆเลยค่ะ ซื้อมาจากสวนข้างบ้าน
เอาไว้กินกับด้วย
เก็บจากต้นแล้วมาเลย
ขนมจีน ไม่ได้เอาขนมจีนมา
จะเอาใส่เลยป่ะ
ใส่เส้นลงไป
เส้นไม่ต้องเยอะมากนิดหน่อยพอ
แค่นี้พอ เพราะว่าของเราเยอะ แล้ว
ใส่หัวใจของมันที่เราต้มตะกี้นี้เอ้ย แซ่บเฟอร์สูตรนี้แซ่บมากใครไปลองทำกันดูได้เลย ปลาร้าเราไม่ใช้ตัวนะเราใช้แต่น้ำ ถ้าต้มตัวด้วยมันจะข้น
รู้สึกว่ามันตักได้น้อยมากเลย อยากจะเพ
เทเลยค่ะ
ใจเย็นนางเอกเราต้องทำเป็นนางเอก มันถึงหรือยัง
หมดขวดแล้วแม่คุณ
มันถึงหรือยัง ตักได้น้อยมากค่ะ
อุ้ยเห็นสีแล้วก็แบบ เฮ้ย ใส่เลยป่ะเนี่ยกุ้งกับหมึก
ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน
อุ้ยเป็นจะแซ่บสีมัน เป็นไง
ไม่ค่อยเปรี้ยวมาก
ปลาร้าอร่อยมากเลยหอม
แล้วก็
ใส่
หัวใจของดิฉันค่ะ
กุ้งดิบค่ะ
นี่นะ
ลวกโซดาแล้วอันนี้ไงเห็น ซื้อมาจากตลาด AC ค่ะโลละ300ตัวใหญ่ๆ
ล้างโซดาล้างเกลือแล้วเรียบร้อยค่ะ
ปลาร้าก็ซื้อมาจาก AC ตลาด AC ลำลูกกาคลอง4มีร้านปลาร้าอร่อย
แล้วก็หมึกสะดุ้ง
หมึกสะดุ้งน้ำ สะดุ้งนานไปไหม
โอ้ my god
โอ้ โอ้ น้ำลายหก
ยังไม่ต้องใส่เส้นขนมจีนค่ะ
เอาไปกินทีหลังค่ะเส้นนะคะ
เพราะจะกินไม่หมด
อุ้ย เทสิ
เดี๋ยวนะคะ
เทเบิง
จานใหญ่ๆ ไม่ต้องเอาเสียงเราหรอกเจ๊
เอาเสียงด้วยนะเนี่ย โอ้
อ
ชิมชิม
ร่อยค่ะ
อุ้ย
อร่อย
ลองไปทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเราขอไป กินก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามันจะแซ่บแค่ไหน สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ